กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนคือเก่าครับมาพบกับผมนะครับขุนวาล พาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมานะครับกินกุ้งสดครับพี่น้องครับ ใส่ใหญ่เลยพี่น้องครับ สดๆเลยครับมื้อนี้ มาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องครับ ซีฟู้ดแซ่บๆเลยพี่น้องข้นๆเลยครับผมนะครับ ข้นๆเลยกับผักก็มาเป็นแบบสวนครับมื้อนี้เนาะ หลายๆเลยพี่น้องเนาะ บ่เอาหลายใหญ่ห่างพี่น้องครับสำหรับขุนวาลเนาะแซ่บๆคือเก่านะ เดี๋ยวยังบ่ได้แกะเปลือกพี่น้องเนาะเพราะว่าได้มาสดๆเนาะเดี๋ยวขุนวาลสิแกะจัดเลยพี่น้องครับ สดๆเลยครับผมเสียบๆนำขุนวาลคือเก่าครับพี่น้องครับ มาสดๆเสียบๆนำกันเลยครับผมนะครับ ในแบบใสๆนะครับ เนี่ยแบบใสๆเลยพี่น้องครับ สดมากๆเลยครับผมนะครับ ใสๆนะครับ จิ้มน้ำจิ้มข้นๆเลยพี่น้องครับ ข้นๆเลยพี่น้องครับ อื้อหือ ได้มาหกตัวใหญ่ๆพี่น้องครับ แบบข้นๆเลยครับผม สดมากๆเลยนะครับ สดมากนะครับ เดี๋ยวหัวมันก็จะไปต้มยำต่อพี่น้อง ต้มยำหัวกุ้ง <laughs> แซ่บๆคือเก่าครับสำหรับขุนวาลนะครับเนาะ เนื้อหวานมากๆ เลยครับผม เนื้อหวานมากนะครับ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สดๆ เลยครับผม คำนี้ก็หวานพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่เพิ่นบ่กินดิบนี่เด้อพี่น้องเด้อ สดๆ เลยพี่น้องครับ กุ้งหวานมากๆเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวหัวเสียไปต้มยำต่อครับพี่น้องครับ แซ่บๆคือเก่าแล้วครับสำหรับขุนวาลนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่คอยเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของขุนวาลนะครับเนาะ คอยเข้ามากดไลค์ คอยเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของขุนวาลนะครับเนาะ ฝากรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของขุนวาลนำนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขุนวาลนะครับ พาแซ่บนะ ขออนุญาตลาพาจาก สำหรับเมนูจุ๊กุ้งสดนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า มื้อนี้สวัสดีครับ